ในลักษณ์อักษรเสน่หา ของพี่ยาจารึกกิปะหนัน มาแจ้งความทรามวัยวิไลวรรณ ด้วยผูกพันพิศวาสไม่คลาดคาย แต่ทุกข์ตรอมจนผอมผิดร่าง เจ้าไม่เห็นบ้างหรือโฉมฉาย ถึงจะม้วยชีวันอันตราย ก็ไม่หมายจะคืนพาลา นี่เนื้อชะลอยกรรมได้ทำไว้ จะจำไกลพุ่มพวงดวงยี่หวา มิรู้ที่จะแข็งขัดพระบัญชา จะขอลาโฉมยงอยู่จงดี ซาโบะจะขอเปลี่ยนสไบนาง ไปชมพางต่างพักยาหยี กันทั้งชานสลาจงปาณี เหมือนช่วยชูชีวีของพี่ไว้ ถึงกลับไปก็ไม่อยู่ช้า จะคืนมาชมชิดพิสมัย จงเป็นมิตรไมตรีแต่นี้ไป ดังได้ตุลาหงันกันมา